N บ้านไฟไหม้ <laughs> ไหนล่ะ สวัสดีทุกคนวันนี้พบกับช่องเต้ N ไฟไหม้บ้าน
การใช้ จะได้เมื่อ
ไม่ถ่ายคลิปเหรอ
ไปสัก
ไม่มีเพนกวินได้เมื่อกี้ น่ารักตุ้ยนุ้ยอ่ะ ออกมาจนภัยกัน เฮ้ยเต้เต้เลือดลดแล้วอ่ะ อย่าตกนะบอกให้ถ้าตกลงไปเสียชีวิต เต้เต้เอามือปิดลำโพงทำไม เต้เต้ถ่ายคลิปยังเนี่ย
ถ่ายแล้ว ที่
ถ่ายแล้วเหรอ
ถ่ายแล้วมาดูกัน
เต้เต้ขึ้นมาแล้ว
แล้ว จะเสียชีวิต
ยังเราไม่เสียชีวิตทีแค่เลือดลด อุ้ย ขึ้นทางไหนอ่ะ มาแล้ว เต้เต้ถ่ายคลิปยังเนี่ย ถ่ายแล้ว โอเค ถ้าเราตกอีกรอบนึงเราเสียชีวิตนะเนี่ย
ดาวเดินดาวเดินเรียนเรียนกันคือ เสาร์ วันเป็นขาด
เต้เต้เอามือปิดไมค์อีกแล้ว ทุกคน ทำไมเวลาเดินมันมีรอยเท้าด้วยอ่ะ สมจริงอยู่นะ ต่อหน้าต่อตาเลย อปิกาดาริฮาดิชาชาชาโนไซมันนาเซดา ดาบาบุจโยว้าวว้าวว้าว แล้วเต้เต้จะออกทำไม เต้เต้เสียงโคตรเบาเลยเต้เต้เอามือปิด ไมค์เหรอ เราไม่ได้ยินเสียงเต้เต้เลยอ่ะ เราโดนน้ำแข็งแล้วเราตกลงมาแต่ว่าไม่ตาย เต้เต้เอามือปิดลำโพงเหรอเราไม่ค่อยได้ยินเลยอ่ะ ฮะ
คุณไม่ตอบตัวไม่ได้อะไร
เต้เต้ มือเต้เต้อยู่ข้างจอไหมอ่ะ เต้เต้เสียชีวิตแล้วเหรอ เต้เต้อยู่ไหน อืมตกลงมาทีเดียวเสียชีวิต
ไป
อยากย้าย map อยากไปเล่น Murder อ่ะ
ต่อ
อยากเล่น Murder อะ map นี้ไม่สนุกเท่า Murder เลย Murder สนุกที่สุดในโลก ไปเล่น Murder กันไหมอ่ะ
ค่อยตอบรับที่ ก็
ฮะ
อืม
อืมแล้วเราตกเฉย
สนุก
เราเสียชีวิต
ตายทั้งสอง ตัดด้ามอยู่ในเด็ก
อะไรนะ ทำไมเสียงเต้เต้เบาจัดเลยอ่ะ เสียงติดติดขัดขัดอ่ะ
เหรอ
ใช่ เสียง เสียงอะไรดังตืดตืดตืดอย่างเงี้ยเสียงแหลมแหลมอ่ะ
แต่กำลังมา จะไป
อย่าเลย
ข่าวของเดี๋ยวนี้ เราเป็นคนที่
เต้เต้หายตัวไปปริศนา
นี่กำลังต้องมาจาก โอ้โหเศร้าว่ามัน
เต้เต้ เต้เต้หายไปไหนแล้วอ่ะ
มันแค่เรา ตก
อะไรอ่ะ
ไปกับบ้าน
เต้เต้เสียงโคตรเบาเลยเหมือนเอามือปิดลำโพงอ่ะ
ไปภูเขาแล้วพวกเรายังอยู่ที่ภูเขาแรกอยู่เลย
เป็นเด็กกระโปรงไง ร่วงลงไปเสียชีวิต ตรงนี้แหละตรงที่เต้เต้แตกเสียชีวิต อืมเอาเหลา เต้เต้เราว่าไปเล่นแบบอื่นเถอะ แล้วเราตกเฉยเลย เสียชีวิต ไปเล่นแบบอื่นเถอะ ขอร้องละ
ไป